สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช้าวันที่ 4 ตุลาครับ 9 โมงกว่าๆครับ ตะวันพันล้านก็ได้มาเปิดร้าน ตามปกติแล้วครับ บ่รู้ว่ามื้อนี้อากาศดินฟ้าอากาศสิเป็นจั่งใดแต่ว่าก็ยังครึมๆอยู่ครับ จั่งใดก็ต้องลุยกันต่อไปนะครับเนาะ หน้าที่ของเรา มีหน้าที่ขายก็ขายไปครับ ผลตอบรับออกมาแบบใดก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่ก็ เอาน้ำใส่หม้อก่อนนะครับ หม้อ เอาน้ำใส่หม้อแล้วก็จัดร้านแต่งร้าน เคลียร์พื้นที่ให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนครับ 11:30 เจอกันใหม่ครับ กับลูกค้าทุกๆท่าน สวัสดีครับ ครับ 11:20 แล้วครับก๋วยเตี๋ยวตำลึงก็ เริ่มเปิดการแสดงแล้วครับพี่น้อง ใครหิวก็แวะมาได้นะครับลาดกระบัง 26 นะครับ หลังเซเว่นนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเล้งเล้งแซ่บเล้งต้มยำนะครับ เปิดการแสดงแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ เมนูเด็ดของทางร้านนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำเล้งเอ้ยก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ ปวดหัว ลูกค้าประจำนะครับ มากินทุกวันเลยคนนี้
ต้องรีวิวด้วยเหรอเดี๋ยวนี้
โอ้เป็นตาเผ็ดแท้
ก็หลังจากช่วงเที่ยงไปก็ ลูกค้าก็เริ่มซาแล้วครับ แต่ว่า บ่ได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับ ตอนนี้ก็บ่ายๆก็เก็บตกไปเรื่อยๆครับ ทีละคนสองคนไป นั่นแหละครับ จะมีอีกรอบหนึ่งก็คือประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ 4 โมงเย็นไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวลูกค้าก็ เริ่มทยอยมาครับ เดี๋ยวจั่งใดก็ ตะวันจะเอาภาพมาฝากอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับเด้อ ร้านตำลึงทองนะครับ อยู่ เซเว่น หลังเซเว่นครับลาดกระบัง 26นะครับเด้อใครอยาก เข้ามาลิ้มลองรสชาติก็เชิญได้นะครับ หรือจะโทรมาจองโต๊ะก่อนนะครับ ด้วยหมายเลข 0967208015 นะครับ อันนี้ก็เป็นวุ้นเส้นต้มยำครับ รสชาติก็จะจัดจ้านหน่อย แต่ว่ากินเองครับ ถึงทำรสจัดจ้านนะครับ แต่ลูกค้าก็แล้วแต่ ส่วนมากก็จะไม่เผ็ดขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้มยำรวมนะครับ ใส่เห็ดด้วยครับ เห็ด 5 ชนิด ตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นแล้วครับ 17 นาฬิกาแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ปลอดโปร่งครับ ถนนโล่ง ไม่มีฝน บ่มีน้ำเลยล่ะครับมื้อนี้ เหมาะสำหรับการเดินทางมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> 5 โมงแล้ว 5 โมงแล้ว ไป อันนี้ก็คือรอต้อนรับลูกค้าอย่างเดียวครับ นี่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเล้งครับ ที่กำลังได้รับความนิยม ความฮิตติดลมบนอยู่ในขณะนี้ครับ อันนี้เป็นเย็นตาโฟต้มยำครับ นี่ก็เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวเห็ดนะครับ ต้มยำเห็ดรวม 5 ชนิดนะครับ โอ้ น่ากินมากครับ ก๋วยเตี๋ยวเมนูต้มยำเห็ดครับ นี่ก็เป็นบะหมี่แห้งยำนะครับ ก๋วยเตี๋ยวแห้งเสิร์ฟพร้อมกับน้ำซุปนะครับ น้ำซุปหอมๆ น่าทานไหมครับลูกค้า เป็นไงบ้างลูก อร่อยไหม ก๋วยเตี๋ยวตะวันอร่อยไหมลูก คนนี้อร่อยไหมลูก อร่อยนะ นี่ลูกค้าประจำนะครับ ลูกค้าประจำมากินทุกวันเลยเนาะ กินหมดด้วย โอ้โห เก่งมากลูก เก่งมาก เก่งมาก นี่เป็นบะหมี่ต้มยำนะครับ บะหมี่ต้มยำพิเศษครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวก็เป็นร้านเล็กๆ นะครับ อบอุ่น อบอุ่น ร้านตะวันก็อยู่ซอยลาดกระบัง 26 นะครับ อันนี้เป็นซอยลาดกระบัง 26 นะครับ ถ้ามุ่งหน้าไปก็จะไปพาซิโอนะครับ ก่อนถึงพาซิโอนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาในซอย เข้ามาในซอยนะครับ จะอยู่ด้านหลังเซเว่นเลยนะครับ เลี้ยวเข้ามาในซอยก็จะเป็นเซเว่น ร้านก็จะติดเซเว่นเลยนะครับ อยู่ข้างหลังเซเว่นเลย ไม่ต้องไปไหนเลย จะมีต้นมะยมอยู่หน้าร้านนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวตำลึงนะครับ ก็แค่ลาดกระบัง 26 เลี้ยวเข้ามา 50 เมตรก็ถึงแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเมนูทางร้านก๋วยเตี๋ยวตำลึงทองนะครับ มีเมนูตามนี้นะครับ แต่บางคนเขาก็จะมีนอกเหนือกว่านี้นะครับเขาจะสั่งมาแบบพิเศษตามที่เขาต้องการก็ทำได้ครับ ถ้ามีของก็ทำได้ครับ นี่ก็จะเป็นแมงกะพรุนครับ ก็ร้านตำลึงทองก็ถึงเดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายครับ
108 บาทครับ
ขอปิดร้านก่อนนะ กว่าจะเก็บร้านเก็บอะไรเสร็จก็4 ทุ่มนู่นแหละครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตะวันพันล้านด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ร้านตำลึงทอง อยู่หลังเซเว่นลาดกระบัง 26 นะครับ เข้ามานิดเดียวก็ได้แล้วครับ ความอร่อย ตะวันพันล้านก็ปิดคลิปแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ